ครับวันนี้เรามาดูการปลด Gmail ของมือถือ vivo นะครับ ตัวนี้ vivo v สองศูนย์ se นะ ตัวนี้อาการคือเจ้าของเครื่องสั่งล้างเครื่องแล้วติด Gmail นะครับ ตัวนี้ส่งมาปลดจากเพื่อนสมาชิกที่ดูคลิปใน YouTube นะ แล้วก็ Facebook นะครับ ทักส่งมา ที่ผมดูตัวนี้เครื่องนี่น่าจะพยายามปลดมาแล้วนะครับ แต่ปลดไม่ผ่านนะ ก็เลยส่งมาทำกันนะครับ เครื่องนี้คิดค่าปลดอยู่ที่ สามร้อย นะครับ ค่าส่งกลับ ห้าสิบ บาท โอเค มาดูกันวิธีการปลดทำยังไงนะครับสำหรับมือถือรุ่นใหม่ๆนะครับ จะปลดยากหน่อยนะ อ่า เราต้องมีวิธีเทคนิคนะครับ ที่ต้องนำมาช่วยหลายอย่างเลยทีเดียวนะครับ แต่ตัวนี้ปลดมือนะครับ ไม่ได้ใช้โปรแกรมนะ ถ้าจะใช้โปรแกรมก็ใช้ Unlock Tool ได้นะครับ นะตอนนี้เราจะปลดมือกันนะครับ เพราะว่าหลายท่านไม่มีโปรแกรมเนาะ ก็ดูคลิปนี้เป็นแนวทาง ขั้นแรกก็ทำการเชื่อมต่อ Wi-Fi ให้เรียบร้อยนะครับ เชื่อมต่อ Wi-Fi ให้เรียบร้อย อ่า โอเค ตอนนี้ก็รอสักครู่นะครับ รอให้มันเชื่อมต่อเน็ตก่อน นะหลังจากเชื่อมต่อเน็ต เวลาเรากดไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวดูนะว่าเวลาติดมันติดยังไง เนี่ยครับ มันจะให้ใส่รหัสเดิมที่เคยใส่นะ หรือว่าเราจะใส่เมลเดิมก็ได้นะครับ อ่า แต่เจ้าของเครื่องบอกว่าลืมรหัสนะครับ แต่เมลเนี่ยเป็นเมลที่ร้านใส่ให้ ดังนั้นมันก็เลยข้ามไม่ได้นะ ถ้าเป็นแบบนี้จำเป็นต้องปลดนะครับ อ่า โอเค เนี่ยครับ ถ้าใส่เมลก็ใส่ไม่ได้อีก เพราะว่าต้อง ต้องเป็นเมลเดิมที่เคยใส่เท่านั้นนะ บางท่านถามว่าสมัครเมลใส่ใหม่เลยได้ไหม ไม่ได้นะครับ ต้องยืนยันเมลเดิมก่อน โอเค ทีนี้มาดูวิธีการปลดครับทำยังไง ให้เรากดเข้าตามนี้เลยนะครับ อ่า ลองกด search ปรากฏว่าไม่ได้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกัน เดี๋ยวเราจะใช้อีกวิธีหนึ่ง ได้ไหม ตัวนี้ไม่ได้นะครับ อ่า กดเพิ่ม เพิ่ม Wi-Fi ตัวนี้ แล้วกดรูปไมค์ตัวนี้ครับ เนี่ยมันจะโผล่ตัวนี้ขึ้นมา ก็กดเข้าตัวนี้เลย ถ้าทำไม่ทันดูทีละจุดนะครับ กดหยุดแล้วทำตามได้นะครับ เนี่ย แล้วกดตามนี้นะครับ จะมีแว่นขยายเนี่ยอ่า จากนั้นให้ท่านพิมพ์ตามนี้นะครับ พิมพ์คำว่าทัชนะ มันจะโผล่ตัวนี้ขึ้นมาให้เรากดเปิดครับ เนี่ย Easy Touch เนี่ย พอกดเปิดปุ๊บนะ มันจะโผล่ทัชขึ้นมานะครับ เสร็จแล้วเราสามารถเพิ่ม เพิ่มแอปที่เราจะเข้าใช้งานเนี่ยได้นะ มันจะมีแอปเรียงนะครับ เราก็เลือกเอาเลย จะเอาแอปไหน เช่นถ้าเราจะเข้า Google เราก็เลือกแอป Google โผล่ขึ้นมาตรงนี้ก็ได้นะ มันจะมีให้เลือกนะครับ ทีนี้ของปัญหาของมือถือรุ่นใหม่เนี่ย คือมันป้องกันการลงแอปนะครับ ทีนี้เราจะลงแอปยังไงทีนี้นะครับ ถ้าในมือถือ Samsung เนี่ยมันลงแอปใน อ่า Samsung Account ได้ใช่ไหมนะครับ อ่า Samsung App Store อะ แต่ถ้าเป็นมือถือของพวก อ่า vivo Oppo พวกเนี้ยนะครับ เราจะต้องใช้ Easy Share เป็นตัวช่วยนะครับ Easy Share แบบเนี้ย อ่า นะครับ เสร็จแล้วเราจะต้องมีมือถืออีกเครื่องหนึ่งนะครับ ลง Easy Share เหมือนกันแบบนี้นะครับ แล้วเราจะทำการโคลนแอป Quick Shortcut เนี่ยนะครับ ส่งเข้ามือถือเครื่องที่เราจะปลดนะ เพื่อช่วยในการล้าง Gmail นั่นเองนะครับ อ่ะ โอเค ตอนนี้ก็โหลดแอปเครื่องใหม่ก่อนนะครับ เดี๋ยวสักครู่นะ ตัวเครื่องที่เราช่วยเนี่ย เราสามารถโหลดแอป Easy Share ได้ใน Play Store ได้เลยนะครับ แต่ถ้าเป็นมือถือพวก vivo Oppo เนี่ย มัน มันจะมีมาด้วยอยู่แล้วนะครับ ในระบบของเครื่องนะ ตัวนี้เป็น vivo v สองศูนย์ se เนาะ มันมี Easy Share มาในตัวอยู่แล้วนะครับ เราก็ลงในเครื่องใหม่แล้วก็เอา เอาตัวเนี้ยนะครับ ทีนี้เลือกเป็นโคนนะครับ เลือกเป็นโคน โอเค นะครับ จากนั้นเราก็ทำการโหลดตัวแอป Quick Shortcut ในมือถือเครื่อง เครื่องที่เอามาช่วยเลยนะครับ เพื่อเราจะได้ส่งแอปตัวนี้เข้าเครื่องใหม่ เข้าเครื่องที่จะปลด Quick Shortcut Manager นะครับ เนี่ย หน้าตาก็เป็นแบบนี้นะครับ โอเค หลังจากเราลงเสร็จนะครับ ทีนี้มาดูการส่งแอปเข้าเครื่องที่มันติดครับทีนี้ เราก็เปิดตัวแอปขึ้นมานะ อ่ะ เดี๋ยวสักครู่นะครับ เนี่ย เปิด Easy Share ขึ้นมา จากนั้นก็ทำการเลือกนะครับ เลือกแอปที่ต้องการนะครับ เลือกโค้ดแอป อ่า แล้วก็ทำการส่งแอป Quick Shortcut เข้าไปนะครับ ถ้ามันให้กดอนุญาตต้องกดอนุญาตทั้งหมดนะครับ ตัวไหนกดอนุญาตต้องกดอนุญาตไปเรื่อยๆ ไม่งั้นตัวแอปมันจะทำงานไม่ได้นะครับ มันจะโชว์การข้อมูลขึ้นมาทั้งหมดอะ เราก็ติ๊กออก เอาเฉพาะตัวที่เราต้องการคือตัวนี้ ตัวนี้ติ๊กออกทั้งหมดเลยอ่า โอเค เนี่ยครับ ก็เหลือไว้เฉพาะแอปที่เราต้องการ อ่า ส่วนตัวอื่นก็ไม่เอาครับ เอาเฉพาะแอปตัวที่ต้องการเท่านั้น โอเค จากนั้นก็ทำการกดส่งครับ มันจะทำการส่งแอปเนี่ยครับ ขึ้นมาลักษณะแบบนี้ โอเค เสร็จเรียบร้อยนะครับ ตัวแอปที่เราส่งมา มันก็จะทำการติดตั้งเรียบร้อยนะครับ อ่า มันติดตั้งเรียบร้อยนะ อ่าทีนี้เดี๋ยวเราจะเข้า Google Chrome นะครับ เข้าไปสั่งคืนค่ารีเซ็ตการตั้งค่าของตัวเครื่องตัวนี้นะ ทีนี้ให้เรากดย้อนกลับมานะครับ กดย้อนกลับมา เสร็จแล้วนะครับ ติ๊กเพิ่มตรงทัชเนี่ยให้มี Google นะครับ เพื่อเราจะเข้าไปที่ Google ไปเลือกใช้งานแอปตัวนั้น จากนั้นนะครับให้เราเข้าที่เว็บที่จะช่วยให้เราสามารถเข้าสู่ การเลือกใช้งานแอปได้นะครับ ตัวนี้เป็นเว็บที่ผมทำขึ้นนะ ก็พิมพ์ชื่อเว็บตามนี้เลยนะครับ จากนั้นก็กดเลือกแอปตัวนี้เลยนะครับเนี่ย Quick Shortcut ก็จะเด้งเข้าแบบนี้ จากนั้นนะครับให้ท่านพิมพ์ตามนี้เลยนะครับ ค้นหาตามนี้นะ ให้พิมพ์ค้นหาคำว่า Factory Test นะครับ พิมพ์คำว่า Factory ก็โผล่ขึ้นมาแล้ว เดี๋ยวสักครู่นะครับ โอเค พอเจอก็จะเป็นแบบนี้ครับ กดแตะเข้าไป เสร็จแล้วนะครับ ให้เราเลือกเอานะ ตัวที่สามด้านบนนะครับ ไล่ลงมาแล้วกดเข้าตรงนี้ เนี่ย มันจะมีลักษณะแบบนี้ อ่า จากนั้นนะครับ ให้กดตามนี้นะครับ เนี่ย มันจะมีการล้างค่าระบบ ถ้าดูไม่ทันก็กดหยุดนะครับ เสร็จแล้วมือถือก็จะเด้งเข้าสู่การใช้งานแบบนี้ เนี่ยครับ ตัวนี้ถือว่า เข้าใช้งานได้แล้วนะครับ เนี่ย ตอนนี้เราสามารถเลื่อนทุกอย่างได้หมดเลยนะครับ เข้าใช้งานได้แล้ว ทีนี้บางท่านถามว่าแล้วถ้าเรารีเซ็ตแล้วปิดเครื่องเปิดใหม่ มันจะเข้าใช้งานได้ไหมอ่ะลองดูครับ หลังจากเราแก้ปัญหาตอนนั้นเนาะ ลองรีเซ็ตเครื่องครับทีนี้ โอเค อันนี้ผมปิดเปิดเครื่องใหม่นะ ดูว่ามันจะยังติดไหมหรือเข้าสู่หน้าใช้งานเลย ท่านนี้มาเยี่ยมชมก็ฝากกดไลค์กดติดตามนะครับ ความรู้ดีๆมาเรื่อยๆนะ พยายามหาความรู้ใหม่ๆมาให้เยี่ยมชมกันนะครับ มาให้รับชม เพื่อนำไปแก้ปัญหาเนาะสำหรับท่านไหนที่ติดปัญหานะครับ ก็ดูเป็นแนวทาง การแก้ปัญหาเราต้องพลิกแพลงนะครับ ไม่ใช่ว่าบางทีเนี่ยมันอาจจะ ค่าความปลอดภัยของมือถือเนี่ยมันสูงขึ้น มันอาจจะมีการพลิกแพลงแก้ปัญหาบางจุดนะ ดังนั้นก็ดูเป็นแนวทางนะครับ อ่าโอเคนะครับ ขึ้นมาเรียบร้อย ก็ใช้งานได้ปกตินะครับ เนี่ยตอนนี้ก็เข้าใช้งานได้แล้ว โอเคครับ ก็มาฝากกันครับ เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปต่อไปครับ ขอบคุณครับ